ขณะนี้นะคะ น้องจัสมินกับน้องจัสตินนะคะ อยู่ที่บึงฉวากนะ สวยมากเลย นี่พี่ไปไหนแล้วพี่ ปลาเพียบเลย บึงฉวากกันนะคะ กับทางโรงเรียนนะคะ บึงฉวาก พี่ไปนู่นแล้ว
อุ้ยหนูกลัว
เดินเดินไปปะ สวยอะสวยอะเฮียสวยอะ สวยอะ ว้าวถ่ายรูปกันดีลูก สวยอะ สวยจังเลยเฮีย ไปเจไปดูลูกป่ะ
ทำไมมันสวยอะ
สวยสิคะ มีสัตว์ด้วย
เสือ
เสือโคร่งเสือขาวสิงโต เฮ้ยเฮียถ่ายรูปกับนู้นดีกว่าเร็ว เนี่ยยืนคู่กับคนเนี้ยเท่เรา จัสมินจัสมิน จัสมินมานี่ลูก เฮียเฮียถ่ายรูปก่อนนี้ก่อนเร็ว จัสมินเฮียไปโน้นไปลูกป่ะนู่นน่ะ
เอามาทอดออกให้หน่อย